สวัสดีครับผมมื้อนี้สิพาทุกท่านมาเบิ่งตลาดนัดคลองถมตลาดนัดบ้านปลาขาว อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานีครับผม แล้วมื้อนี้ก็นำผลิตภัณฑ์ก๋วยจั๊บแม่ใหญ่สีแล้วก็ น้ำพริกกากหมูแม่ใหญ่สีนี่อยู่ทางหน้าอยู่ทางหน้า เดี๋ยวสิพากันไปเบิ่งตลาดทางในครับผม มารอตามกันมา ว่าเขาขายอหย่างกันแน่ครับผม เริ่มจากอันนี้มันใกล้ๆนี่อยู่ใกล้ๆจ้อๆเนี่ยผมเห็นเนี่ย อันนี้เขาอย่างครับอันนี้ บักเมาบักเมา อันนี้คือบักเมานะครับ ซิมนะครับซิม <laughs> ซิมอะไรวะโอ้นี่เป็นพวกงาม อันนี้เขาเรียกหมากเมานะฮะหมากเมา ออกสมๆหน่อยนึงเอาไปแก้มเบียร์ <laughs> เป็นกับเขาครับกับเขาไปเลย ออกสมๆฝาดๆหน่อยนึงครับ อย่ามาอุดหนุนนะครับผม มักเมามักเมา เลาะทางใดไปเส้นใดดีไปทางนี้เนาะไปทางนี้ก่อนเนี่ย รู้สึกว่าตลาดสิใหญ่แห้งครับเดี๋ยวผมสิย่างแบบเร็วนะครับย่างแบบเร็ว ย่างเลาะผ้าเบิง อ้าวตรงนี้เขาขายอย่างกันเนี่ย วิตามินซีแล้วครับ
ชีวิตค่ะ
กินแล้วเป็นยังไงครับ
กินแล้วผิวสวยค่ะ
ผิวสวยแล้วครับ
ใช่ค่ะ
มัน มีผิวให้ดูเป็นตัวอย่างไหมครับ
ดูผิวหนูก็ได้
อ้าวนะครับมาดูผิวของหนูนะครับผมหนู
อันนี้เป็นรสทับทิมนะคะ
หนูลอกขนหรือยังครับผมครับ ไม่ใช่หนูนานะครับหนูคนจริงๆฮะ
อันนี้เป็นรสทับทิมนะคะบำรุงสายตาค่ะ
รถทับทิม
ใช่ค่ะซีวิต
รถทับทิมกันบ้านเฮาเอิ้นว่ารถยังครับ บักยังบักทับทิมบักพิราบ่
หนูไม่รู้เหมือนกันหนูเป็นคนไทย
โอ้ย อันนี้ซิมเบิดขวดเลยป่ะครับ
ค่ะหมดขวดเลยค่ะ กินแล้วผิวจะสวยแบบนี้นะคะ
สวยครับผมเริ่มแล้วครับเริ่มมีปฏิกิริยาแล้วครับผิวผมตอนนี้
เอ้ยอันนี้บำรุงสายตาค่ะ
เล็ดแกปะ โอ้ยเจ้าก็งามเด้
ขอบคุณคะ
ครับผมขอบคุณครับผ่ม เพื่อนเอาของแถมมาให้ซิมฟรีครับ เสือน้ำเพื่อนเด้อสาวเสือแล้วเสือกางเกงขาวๆ เสื้อผ้ามีซิมฟรีป่ะครับเนี่ย บ่มีนะครับผมกินบ่ได้ <laughs> อันนี้เขาเรียกอะไร
พิซซ่าบ่คะ
วัฟเฟิล พิซซ่า พิซซ่าครับผมแสดงว่าบ่ค่อยเร็วปานใดครับพิซซ่าครับผม
พิซซ่าก็ต้องทาก่อนเนาะค่ะ
อ๋อมันซ่าเนาะ
พิซซ่าเนาะ
เอ้ย <laughs> บ่แม่น
แต่ยังเร็วก็ต้องปิดเร็ว
อ๋อปิดเร็วโอ้ยแม่ค้า <laughs> นี่ตลาดแท้นี่คือตลาดนัดคลองถม บ้านปลาขาวปลาขาวหรือน้องปลาขาว
ปลาขาวครับ
ปลาขาวเถอะเอา อันนี้ ขนมจีบขนมจีบผู้บ่าวผู้สาวทั้งไหนอยากจีบกันแวะทั้งนี้นะครับ ขนมจีบครับผม ข้าวโพด อาหารการกินหลายอย่างครับผม หลายอย่างหลายอย่าง ตลาดกว้างแห้งไงแห้งครับ เดี๋ยวพาเลาะ ประมาณจะขาชั่วโมงหมดเลยไปจังสิเมื่อตลาดผมยังไม่ทันหลอบเลย นั่นพอแล้วลาบเท่า นั่นลาบเท่าลาบเท่าทุกคนสงสัยลาบเทา ลาบเทาทำไมสีเขียว เทา <laughs> มันคือบทสีเทา สีเขียวครับ ลาบเทาอาหารอีสานเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งนะไปยังเห็นปะ เอาละลาบเทานะครับผมไปแล้ว อาหารอีสานนะครับนี่ โอ้ยเป็นตะกินทั้งนั้นเลย แต่ละโอ้นี่ขนมนี่ เขาเอิ้น ขนม เขาเอิ้นขนมยังครับนี่
ขนมโตเกียว
ขนมยังครับ
ขนมโตเกียว
ขนมโตเกียวครับโตเกียวนี่เป็นเมืองของประเทศยังก็ <laughs> โตเกียวเป็นใจเป็นโอ้เดี๋ยวมีเฮ็ดหลายแบบตัวเด็กเฮ็ดเป็น
มีใส่เข้มใส่หวานจ้ะ
ใส่เข้มใส่หวาน ขนมโตเกียวนะครับผมแม่ค้าจากญี่ปุ่นเลยนะครับยังไปญี่ปุ่นว่าท่านได้นะครับก็ปิดประเทศอยู่ตอนนี้ครับผมก็เลยอยู่เมืองไทยก่อนครับ มาพออีกแล้วครับอันนี้หมูเมื่อกี้อันนี้ปลาเผา
จานน้ำเนยครับโฆษณาไทยแล้วก็จานน้ำเนยครับจักสีจัก40
เมื่อกี้ มานี่
50ก็ว่ากันไปครับ
ขันว่าจักสิบจักเศร้ากับสิจัดอยู่
โอ้จัก30 40นะครับจัดไปเดี๋ยวแซ่บเลยครับ
<laughs> เมื่อกี้หมูอบโอ่งอันนี้เป็นหมูย่างนะครับเป็นหมูย่างหมูย่างโอ้พ่อค้าใจดี
เอาชิมได้ครับชิมได้ครับชิมได้ครับ ร้านนี้ให้ชิมได้จ้า
อันนี้เขามันก็เป็นจังซี่ครับเขา
เป็นยัดใครๆครับผม
อันนี้ยัดใส่ไข่บ่
แมนครับยำเบิ้งครับยำเบิ้ง
มันยัดใส่ไข่ครับผม
ยำเบิ้งครับยำเบิ้ง
มือจับเลยเด้อ
ครับยับจับแล้วครับ
ขอบคุณเลยล่ะครับ
ครับผมแซ่บจังว่าการทีมงานชิมได้นะครับทีมงานชิมได้ครับ
นี่ตลาดปลาขาว คือมันเป็นตลาดปลาขาวเลยแวะมาซิมได้นะครับมีซื้อร้านบ่เนี่ย
บ่มีครับบ่มีครับ
มีซื้อร้านบ่
บ่มีซื้อร้านจ้า
มาทุกนัดของ
นัดวันอาทิตย์ครับผมทุกนัดวันอาทิตย์จ้า
นัดวันอาทิตย์ตลาดปลาขาว
ทีมงานชิมได้นะครับชิมได้นะครับชิมได้ทุกชิ้นนะครับ
เบื้องหน้าพ่อค้าไปพ่อค้าใจดีนะครับผม
แซ่บจังซื้อครับบ่แซ่บย่างกายจ้า
มาฮอด <laughs> เอาสินั่งยินสักครึ่งชั่วโมงก่อนก็อิ่มแล้วค่อยไปต่อเดี๋ยววัน
ว่ากันไปจัดไปยายเสีย
บอกไม่หรอก
ครับผม
น้องว่ามาเบิ้ง หลังจากมีหมูแล้วก็มาดูหอยอุ้ยตัวครับผม <laughs> อันนี้เป็นหอยโข่งนะครับผม หอยยังครับเนี่ย หอยแข้งหอยแข้งล้อเล่นล้อเล่น ตลาดนานของมัก ของมัก จิ้งหรีดจิ้งหรีด ตาหาตะกะแตนครับผมครับผมอันนี้สดๆเลยครับเดี๋ยว อาหารมีหลายอย่างแห้งแต่เขามามีทั้งเสื้อผ้าบางทีผ้าเขามาเป็นทั้งเสื้อผ้าแล้วก็จะเป็น อันนี้ตะกะแตนเพราะท่านในทอดนะครับเนี่ยโอ้ดีทอดพี่ทอดแล้วแบบทอดก็มี ไอ้ตะกะแตนก็เป็นตัวแบบนี้ อ๋ออันนี้ปลาคอครับผม ไอ้ตัวนี้ถุงเท่าไหร่ครับนี่ ฮะ ถุงละ100มันคนละพันกันดีครับนี่ อันนี้แซ่บกว่า ถุงละ100นะครับนี่ถุงละ100ตอนนี้เบิ่งอาหารการกินกันอยู่ครับเบิ่งอาหารการกินกัน สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะที สวัสดีค่ะโอ้ย ตาคือบอกไงตาหักแท้ เอาละครับวันนี้ห้ามมาพอผลไม้อีกชนิดหนึ่งที่ หลายๆท่าน ให้ความสนใจ ยังไงเฮียเฟิร์สที่ถามมานี่คืออะไร ผีผวนไงเดี๋ยวผีผวนรู้จักคำว่าผีผวนไหมใช่ไหมเนี่ยแบบเนี้ย ภาษาไทยภาคกลางก็เอิ้นอย่างน้อย จากเนาะ ผมก็พยายามที่ถาม นะครับ ท่านผู้ชมอยู่ทั้งบ้านคันหู้เลยคำตอบภาษาไทยภาษาภาคกลางเขาเอิ้นนี่ยังเนี่ยบ้านเฮาเอิ้นบอกผีพวนเนี่ย บ้านผมเอิ้นผีพวนเนี่ย ถุงละ20 บาทต้องไปหากินยากไม่ได้ปลูกเองนะครับเนี่ยต้องไปหาในป่าในแถวริมน้ำริมห้วย ห้วยซ่อง อ๋อครับครับครับ หากินยาก โอ้อยู่ ไก่ลาดเหนือง้อยังดีตัวไหนผู้ใดมักซอยจุ ผ่านมาแล้วครับผม ตอนนี้ตลาดนี่กว้างแห้งครับมาเจอกันทุกวันอาทิตย์นะสำหรับตลาดปลาขาวนะฮะตลาดปลาขาวทุกวันอาทิตย์นะครับผมตอนแรงๆโอ้ยปลาเข็งอันนี้กองละ50อันนี้ไปหาเองหรือว่ารับมาครับคุณแม่ ใส่เบ็ดใส่ม่อง กบก็มีคอยผู้ใดมากินอาหารแบบอีสานอีสานบ้านเฮาครับ ไปตำใส่แมงดาตำใส่ป่นยังไงสุดยอด อาหาร อ่ะปลาดุกโลตัวไหนครับนี่คุณแม่เขาถามนี่ ครับเอ้าผมเป็นเมื่อกี้มีแต่อาหารกินแบบ ที่ผมมักเลยเหมือนตะกแตนก็มักมาพอดีจิ้งหรีดสดๆเลย อันนี้เอาเข้าซื้อไปสดๆก็ได้บ่ได้ทอดให้มันบ่ เดี๋ยวเราจะมาอุดหนุนมากินอยู่ โอ้คั่วให้เรียบร้อยโอ้แจ๋วแจ๋วอาหารหลายอย่างดีครับพี่น้องครับผม อาหารเยอะมาก ช่วงนี้จะเป็นร้านเสื้อผ้าเมื่อกี้เป็น อาหารการกินนะครับต่อไปจะเป็น เสื้อผ้าแบ่งเป็นโซนเป็นล็อกยาวเมื่อกี้ที่แวะเขาทางในก็ได้ครับแต่ว่าคนก็สิหลายแต่ผมเลย ย่างออกรอบนอกนะครับผม ย่างออกรอบนอกมา เดี๋ยวใกล้มองที่ผมมักแล้วครับผม ที่เป็นร้านเสื้อผ้านะครับ นี่เสื้อผ้า เดี๋ยวไปเรื่อยๆสิมีมองผมมักแล้วครับแต่ทั้งหน้าใกล้จีฮอดแล้วครับใกล้จีฮอดละรุ่นครับเป็นหยังครับทั้งหน้าครับผม <laughs> นี่ฟักทองนะครับผม ใกล้แล้วครับใกล้มองผมมักแล้วครับผมร้านนี้นะผมสิแวะเข้าไปประจำครับ ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับมองนี้แล้วครับ เห็นปะล่ะครับใกล้แล้วใกล้แล้ว มองนี้แล้วครับผมมักหลายครับผม อ่ะนะเป็นไหน มีแต่หนูๆน่ารักทั้งนั้นเลยนะครับ ตลาดนัดคลองถมปลาขาวครับมีทุกอย่างเลยนะครับ โอ้โหเด็กๆเยอะแยะกันเลยทีเดียวมีความสุขกันนะครับผมเขามาซองบังทางไหนเขามาซองบังจังไรหนึ่ง มวนบอมวนบอ มวนบอครับ พี่หัดมวนบอ มวนบอครับ <laughs> โอเค เอาละบัดนี้ครับบัดนี้ห้าสิกลับบ้านนะจะได้เอาเกิบครับแล้วได้บัดนี้เกิบกันแล้วรักเกิบกันนะครับผม ของผู้ใดนี่เอาเมื่อได้เนี่ยของผู้ใดแน่เนี่ย <laughs> โอเคครับผม เดี๋ยวยางรอไปอีกบาทเนี่ย
เขาจะ ทำการ แสดงนะครับ
ได้หยังในย่ายมานี่ มาซื้อหยังนี่ ซื้อประทัดได้ซื้อหยังเลยบ่ ตะกร้าเปล่า บ่ฮู้จักเพิ่นดอกครับทักเพิ่นซื่อๆ <laughs> ทักมันคนฮู้จักแล้วโลด อันนี้ขนมครกสีเขียวอันนี้คือขนมหยังนี่ อันนี้คือขนมหยังจ้ะเนี่ย ขนมดอกบัว อันนี้ขนม แต่ดีคือสีเขียวเป็นสีเขียวใส่ใบเตยบ่ ตัวนี้เป็นโอ้หอมหอม เดี๋ยวสิมาอุดหนุน สักครู่เดี๋ยวย่างวนก่อน บรรยากาศอาจจะจืดสักนิดหนึ่งนะฮะไม่ได้จืดนิดหนึ่งก็จืดมากครับ <laughs> ฝนตก บ่เป็นหยังครับผม โอ้โหย่างมา ถือว่า เกือบโลแล้วครับผมว่ามันเกือบย่างเตอเสด็จรอบตัวหนึ่งมาตลาดบ้านปลาขาวอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลนะครับผมเป็นตลาดนัดคลองถมคนมาหลายหลายอาหารการกินเพียบครับ มาลองเบิ่งครับทุกวันอาทิตย์นะฮะทุกวันอาทิตย์ตลาดนี่ใหญ่แห้งผมย่างจนเหงื่อแตกเลยมื้อนี้ฝนตกช่วงบ่ายๆมันก็เลยจืดในจักหน่อยนึงนะครับผมจืดในจักหน่อยนึงเดี๋ยวฝากติดตามตลาดนัดต่อไปนะครับเดี๋ยวสิพาไปเลาะอีกนะครับผมนี่เป็นตลาดนัดทางอุบลได้สิไปหลายๆหลายๆอำเภอหลายๆจังหวัดนะครับผมเดี๋ยวสิพาทุกท่านเลาะคลองถมตลาดคลองถมคนหลายๆมาซื้อหยังนะครับเนาะ คือกับเขาโอ้ยบอกบรรหูจากคนก็ได้ผมก็ได้แบบตัวเด็กเจอกันครับผม